โทษนะ อามาไน ตอนนี้ฉัน ไม่ได้โกรธใครเพราะเธอ
หวัดดียูทูบและผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Sakura Piece กันแล้วนะซึ่งเป็นเกมวันพีซใหม่ที่มีคนแนะนำให้ผมเล่นนะฮะอ่าซึ่งเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โหบรรยากาศที่มันใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมบรรยากาศนี่สดใสเลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นี่ก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับร้านตรงนี้เขาขายอะไรเนี่ยเขาขายผลปีศาจนะราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับไม่มีตังค์ซื้อเลยตอนนี้นะครับฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็จะมีของขายด้วยนะครับฝั่งนี้มีอะไรเนี่ยคาตานะราคา สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาตัวใส่หมวกใช่ไหมตัวนี้ขายอะไรไม่รู้นะก็อ่านไม่ออกเลยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเก็บตังค์ซื้อนะครับนี่การวิ่งนะครับ การวิ่งนี่การกดวิ่งกดตัวไหนนี่กด control เหรอไม่รู้อะนะก็รู้สึกว่าจะไม่มีปุ่มวิ่งนะครับแล้วก็ปุ่ม dash นะครับนี่เวลา dash จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะมีปุ่ม drop ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มเวลนะคุณผู้ชมอ้าวทำไมมันล้มอย่างนี้วะโอเคก็เดี๋ยวผมดูที่แบบยังไงล่ะรับ quest ก่อน รู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องรับ quest ก็ได้นะเกมนี้นะหรือว่ามีที่รับ quest ว่าตรงนั้นคืออะไรวะน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาอะไรไม่รู้โกคูนะครับราคา หนึ่งแสน บาท เป็นโกคูนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มเวลตรงนี้ครับดูซิว่าเวลจะพุ่งปูดหรือเปล่านะครับ โอ้โหไอ้เชี่ยเสียงเกมแม่งยังดังเลยครับผมนี่ผมได้ตั้งค่าหรือเปล่าโหผมไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเสียงดังมาก มา รู้สึกว่าฟาร์มยากกันเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรถึกเลยฮะ เฮีย อือเอ้ยเอ้ยเอ้ยอดทนอดกั้นอดทนอีกนิดนึงอือหืออือหือไอ้เหี้ยเจาะไม่เข้าเลย กูเจาะไม่เข้าเลยเย็ดเข้โอ้โห แล้วต้องทำไงเนี่ยคราวนี้ต้องอัพ strength ไหมมี strength อยู่สามนะครับเราจะอัพเป็นข้ามหมัดก่อนเลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะ reset stack ฟรีนะครับโอ้แล้ว stack แม่งสีสวยดีนะอ่ะโอเคตรงนี้มีที่ใส่โค้ดด้วยนะครับมาฮะเรามาลุยกันต่อครับเมื่อกี้นี่โอ้โหถึกชี้เป่ง อ่ะอัพ stack มาก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับนะช่วยได้ต่อยอ่ะเจาะเจาะเข้าแล้วตอนนี้ครับมาฮะ อ่าอัพ stack เพื่อเจาะเกาะนี่เฮ้ยดู combo เย็ดเก้ combo อย่างเท่โอ้โห อ่ะตอนนี้ก็ตายแล้วนะครับก็แรกๆอาจจะต้องทนนะครับหลังๆเราอาจจะกลับมาตบมันได้นะครับนี่ เป็นไงตัวแรกครับ เวลจะพุ่งปูดไหม ตัวแรกเวลสามสิบเอ็ดเลยนะฮะแล้วก็ได้ตังมา สามพันเจ็ดร้อย ที่พอซื้อดาบคาตานะเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อดาบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะซื้อยังซื้อยังตอนนี้ซื้อแล้วนะครับน่าจะอยู่ในกระเป๋านะครับนี่ฮะ เฮ้ยโห มันเหมือนซาเก้นพีทเลยว่ะ <laughs> นะหลอดเลือดกับอาตรงนี้นะครับเออนะครับผมเออนี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวดูดาบก่อนนะครับดาบก็รู้สึกสวยอยู่นะครับก็มี skill หรือเปล่า skill ไม่มีนะคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้ก็เป็นดาบที่ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวลองอ่าอัพค่า stat ก่อน โห stat ได้ได้อย่างเยอะเลยฮะตีตัวแรกไปนะครับอ่ารู้สึกว่าน่าจะฟาร์มง่ายเนี่ยนะแรกๆอาจจะยากหลังๆอาจจะนี่ ง่ายเลยตบมอนสบายเลยนะฮะ โอเคตัวนี้ผมว่าน่าจะ drop ดาบหรือเปล่าไม่ drop นะครับน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ drop แน่นอนอืมโอ้โหแต่ฟาร์มง่ายชะมัดเลยนะแป๊บเดียวเวลเจ็ดสิบแล้วคุณผู้ชม โอ้โหไอ้แรกๆนี่คืออะไรกันเนี่ยฟาร์มยังยากเลยครับแล้วตังค์นี่ฟาร์มง่ายอยู่นะตังค์เนี่ยแป๊บเดียวโอ้โหได้มาแล้วสองหมื่นบาทนะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันดีกว่านะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทพอดีเป๊ะอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหผลแรกก็ได้นี่เลยฮะบาโลโทบิโอครับผมนี่ฮะผลอาบาลีฮะโอ้โหนี่ฮะมีกินมีอะไรบ้างนี่กินเลยละกันนี่อ่าซึ่งพลังมีอะไรบ้างมาดูกันครับ ท่าแรกเลยคือผักบาเลียท่าสองมันกระโดดทุบโอ้นี่ฮะโอ้โหสวยอยู่ส่วนท่าสามว่าไงฮะ เป็นการแบบว่าเออสร้างกล่องบาเลียนะครับอุ้ย จับอยู่ครับส่วนท่าสี่ ท่าสีไม่มีนะเอามีเหรอเป็นการสร้างปึกนะปึกแผ่นบาเรียอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าต่อไปท่าที่ห้าท่าที่ห้าที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเลยนะครับนะตอนนี้ตังค์เหลือ ห้าพัน นี่พอจะซื้อนี่ได้ไหมไม่ได้ว่าต้องฟาร์มต่อ มาฮะเรามาซื้อกันดีกว่านะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับนี่ฮะเรียบร้อยครับมันคืออะไรนะมันคือแว่นตาแว่นตาเรืองแสงซะด้วยนะครับรู้สึกว่าใส่ไปแล้วจะได้เลือดนะครับนี่ฮะโอ้โหเฮ้ยแม่งจ้าบว่ะนะโอเคมันคือแว่นตาที่แบบว่าอัปเกรดเลือดเรานะครับมาตอนนี้ก็เก็บตังค์มาประมาณหนึ่งแสนกว่าๆนะเพื่อมาซื้อโกคูดูนะครับนี่ฮะผมมันเป็นหมัดนะครับผมหมัดโกคูครับนี่ฮะจะปล่อยพลังขึ้นเต่าได้ไหมนี่มากอดอุซบซบซบใช้พลังขึ้นเต่าเฮ้ยโอ้ นี่ฮะ ยัดเคปล่อยพลังขึ้นเต่าได้โอ้โหนะครับมันเป็นแมปรวมอนิเมะนะครับนี่ฮะมีท่าอื่นไหมเนี่ยนอกจากเออพลังขึ้นเต่าเหมือนจะไม่มีนะผมพยายามกดมั่วๆตัวตัวแล้วก็รู้สึกว่าจะมีแค่ท่าเดียวคือฮาเมฮาเมฮาเอาไม่ออกมาว่ะโอเคตอนที่ผมฟาร์มตังมาเกินห้าหมื่นด้วยนะเดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับเฮ้ยอะไรวะหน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 ลองหนโอเคฮะก็เดี๋ยวลองหนก่อนแล้วกันนะครับนี่ให้ตื้อ <laughs> เฮ้ยโอ้หายเลยนะหายแล้วหายเลยนะรู้สึกว่าพวกมอนก็ยังเห็นอยู่นะแต่คนผู้เล่นนี่อาจจะมองไม่เห็นเรานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะอื่นแล้วนะรู้สึกว่าเกมนี้มันจะไม่มีเรือนะไม่มีเรือจริงด้วยนะครับอ่ะเกาะที่เราจะไปก่อนเลยนะก็คือเกาะนู่นเลยนะน่าจะเป็นเกาะลิงนะผมรู้สึกว่าภาพนี่มองไม่เห็นเท่าไหร่ไปพุ่งไปแล้วกันนะไม่มีเรือนะพุ่งไปเลยดีกว่านะ โอ้การพุ่งนี่ถือว่าเร็วใช้ได้นะนี่นะ เร็วเลยเร็วเลยเย็ดเข้แป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เออไม่เสียเลือดด้วยนะอ่าตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับเกาะนี้มีป้ายกระดาน drop ด้วยนะครับ อ่าจะได้ rate off นับโอกาส drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกูมาครั้งแรกกูก็โดนเปิดเลยนะฮะเออ มาครั้งแรกโดนเปิดเลยเฟ้ยโอเคต้องฟาร์มตังเพิ่มเพื่อซื้อผลปีศาจซะแล้ว เอาละตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะก็ฟาร์มตังมาสองแสนเลยถ้าเกลือก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะตานี้นะอ่ะผมจะลองสุ่มดูนะเฮ้ยได้ผล dark อู้อันนี้น่าจะดีเนี่ยนะมาฮะกินเรียบร้อยแล้วครับผล dark เป็นไงบ้าง ท่าแรกเลยคือบ่อพายุ dark ครับผมเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยนะแล้วก็ท่าสองเลยนะฮะ ทุบพื้นนะครับส่วนท่าสามว่าไงท่าสามไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ก็ท่าสี่เฮ้ยมีแค่สอง skill เองเหรอนั่นก็ต้องเปลี่ยนนี่ครับนะโอเคเอาผล dark อีกแล้วครับนั้นเดี๋ยวขอเก็บในกระเป๋าเลยแล้วกันครับนี่ ต่อไปบาลีอีกแล้วโอ้โหยังเกลือครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ยฟาร์มต้องสองแสนบาทสุดท้ายเกลือครับเฮ้ยช่วยไม่ได้นะก็เดี๋ยวใช้ผล dark แล้วกันนะครับไปฮะเราจะกลับไปที่นั่นนะครับอ่าก็กลับไปไม่รู้ก็จะโดนยำหรือเปล่านะครับ กูกลับมาแก้แค้นแล้วเย็ดเคเมื่อกี้ทำอะไรไว้เจอนี่ไปหน่อยเป็นไง นี่ฮะเรียบร้อยฮะ โอ้โหเป็นไงพลังขึ้นเต่าเย็ดเคโคตรแรงนะอ่ะโอเคก็แก้แค้นสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ตรงนี้คือตัวใส่เสื้อสีม่วงนะครับตรงนี้รู้สึกว่าออฟบูเปล่านั่นไงเดาเดาไว้ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็นี่คือร้านขนมนะครับเป็นเกาะบาร์กี้นะผม นี่ มีบอสบาร์กี้ด้วยนะครับ เจอพลังขึ้นเต่าเป็นไงน้องหืมครูดาวนานจัดฮาเมฮาเมฮา นี่หุ้ย drop ของด้วยนะ น่าจะเป็นจมูกเนี่ยเดาว่าผ้าคลุมไม่ใช่นะเป็นจมูกครับผมนี่ฮะจมูกก็ยาวอยู่แล้วจมูกยังแดงอีกนะครับผม
เอ้ยแกเรียกใครจมูกแดงฟ้า
เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกาะทหารเรือนะฮะอ่าเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับนี่หวังเลยร้านค้าครับผมอ้าวโอ้โหเซตสปานะครับไม่มีของขายหรือเปล่านะครับโอเคก็ก่อนนี้นี่อาจจะกากเกาะบากี้ได้นะเกาะบากี้มันก็เก่งเกินนะครับโอ้นี่ไงเจอของขายแล้วอาจารย์โกโจนี่ฮะ อุ้ยราคาแพงมากเลยอะราคายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าล้านเลยอะแล้วก็ต้องใช้อ่า orb blue ด้วยนะครับแล้วก็ orb red ป่ะ orb red ด้วยนะครับแล้วก็มี infinity orb นะโอ้โหซึ่งเราไม่รู้จะหาจากไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้สนใจก่อนเลยดาบนะครับนี่อันนี้คือลูฟี่เนี่ยนะอ่าดาบราคาเท่าไหร่เฮ้ย เฮ้ยมีหันมามองด้วย นี่ โอ้โหมีหันมามองด้วยฮะจับซาดนี่ครับได้ orb red มาแล้วห้าอันครับผมอ่าแล้วก็อ่ามี item ดาบใหม่นี่ ไม่รู้ว่าดาบนี้จะเก่งหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับนี่ฮะ โอ้ยดาบนี้สวยอยู่นะครับแต่ skill ยังไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มที่เกาะทหารเรือดู นี่ ไม่มีใครสู้พลังขึ้นเต่าได้เลยครับตอนนี้ครับแม้แต่บากี้ก็ยังเอาไม่อยู่ครับโอ้โหพลังแม่งเก่งจริงครับเกาะนี้น่าจะกากกับเกาะไอ้นี่ครับเพราะว่าไปเกาะนุชทีใดตายตลอดเออเกาะนี้อาจจะอ่อนน้อยกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มที่นี่สักพักก่อน เอาแหละตอนนี้เรามาดูเกาะอีเวนต์กันดีกว่านะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ผลไฟมาด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ผลไฟนะผลทรายนะโอ้นี่คือการว่ายน้ำนะคุณผู้ชมโอเคผมจะกินผลทรายดูแล้วนี่มีท่าบินหรือเปล่าเหมือนท่าบินจะไม่มีนะอ่ะมาถึงเรียบร้อยแล้วนี่คือเกาะอีเวนต์นะครับ คล้ายๆกับ Blox Fruits เลยนะฮะนะโอเคขึ้นก่อนมาครับอ่าขึ้นมาแล้วข้างในก็จะมีตัวอะไรนี่อันนี้เป็นอีเวนต์อะไรเนี่ยอีเวนต์อะไรเนี่ยยูตะบอสนะครับนี่ฮะอ่ะผลทรายนี่โอ้ย ผลทรายดูดุดันดีครับ แล้วก็มีพายุทรายด้วยนี่ท่าสามว่าไงเฮ้ยท่าสามเหมือนจะไปการบิน ส่วนท่าสี่เมื่อกี้คืออะไร น่าจะมีแค่สองท่าเอาสามท่าเหรอเนี่ยการบินครับผม เป็นการบินนะครับแต่บินไม่ค่อยไวเท่าไหร่ส่วนท่าสี่ไม่มีครับอย่างนี้ต้องอัพ strength ก่อนเลยนะครับนี่ผมฟาร์มมาอย่างเยอะเลยครับผมผมฟาร์มหา orb blue orb red นะครับยังเหนื่อยยังเยอะนะครับอ่ะผมจะทำการอัพค่าผลปีศาจนะครับไม่มีใครฆ่าข้าได้แล้วตอนนี้นะฮะอ่าเกาะนี้นี่โอ้โห drop เท่าไหร่เนี่ยโอกาส drop ปริศนาโอเคนั้นก็ฟาร์มเกาะนี้ยาวๆแล้วฮะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับรถถังนะครับแต่ไม่ใช่รถถังที่ต่อยมวยนะคุณผู้ชมเป็นรถถังคนนี้เลยฮะนี่ครับนี่คือคนเจ้าของร่วมคนสร้างเกมนะครับโอ้นี่คือพลังดาบโทจินะคุณผู้ชม นี่โอ้โหไอ้เหี้ยแทงหัวใจกูเลย เอาโอ้โหเย็ดเข้ ตัดเส้นประสาทครับโอ้โหนี่ฮะนี่คือดาบโทจิครับผมนี่ฮะเขาเสกให้ผมด้วยนะครับอ่ามาดูพลังกันดีกว่าครับการฟันครับนี่ท่านี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อนว่ามันจะมีเสียงเกมเป้าโอ้ยหมัดโกโจนะหมัดโกโจโอเคโหอย่างเท่ครับอ่ะท่าแรกเลยฮะ เหมือนจะมีสายฟ้าออกมาครับคุณผู้ชมส่วนท่าที่สองนี่สเลด เฮ้ยที่นะส่วนท่าที่สาม ท่าที่สามไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าส่วนท่าที่สี่ล่ะเหมือนจะมีแค่นี้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เขาเสียบผมอะเขาแทงผมคืออะไรวะเออ เฮ้ยนี่ท่าสองท่าสองเดี๋ยวมันมีท่าไหนบ้างทำไมเขาแทงผมได้แต่ทำไมผมแทงไม่ได้อ๋อต้องอัพ stack ก่อน มันต้องอัพ stack ก่อนครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะอัพ stack เลยนะค่าดาบนะครับโอ้ย เยัดเข้ มุราสกิ เทจัดไหนดูซิท่าสามเป็นไงครับไม่เห็นมีเลยโอ้ไอ้นี่ท่าสองนี่ ไม่เห็นมีท่าแทงเลยอะ ทำไมไม่ไม่เป็นเหมือนเขาวะ <laughs> เออเดี๋ยวลองฆ่าตัวตายก่อนนะเฮ้ยหมัดโกโจหมัดโกโจนะฮะ นี่ อากะ ต่อไป ต่อไปมันต้องอัพ stack ก่อนมั้งนี่นะ อาโอนะครับเราก็ตามด้วยมุราสกิอันนี้นี่ผมว่าต้องอัพ strength ด้วยนะครับอ่าผมจะอัพค่า strength ให้หมดเลยแล้วกันนะครับมาฮะตอนนี้ก็อัพ stack เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองท่าสามก่อน ก็ยังไม่มีนะครับ เออมันก็ยังไม่มีท่าสามว่ะเฮ้ยแล้วนี่ใครครับเนี่ย เอ้าใครครับเนี่ยมาได้ไงครับโอ้น่าจะเป็นเพื่อนของแอดมินนะครับส่วนคนนี้น่าจะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคนที่เป็นรถถังนะส่วนคนนี้เขาใส่ผ้าคลุมว่ะนะเฮ้ยดีดีมาแววมาแววมันกดใช้มุราสกิยังไงไม่รู้อ่ะโอ้นี่ฮะ มาแล้วมาละ แล้วก็โจมตีออกไปข้างหน้า แบบนี้ฮะ ยาตู้อย่างเท่ แล้วก็ยิงออกไปบั้มอืมเฮ้ยแต่ว่าดาบโทจิไม่มีท่าสี่นั้นเดี๋ยวเรามาดูดาบลิกะกันดีกว่านะครับนี่รู้สึกว่าจะมีอ่าอ่าอันนี้ด้วยนะครับลำโพงครับแล้วก็เดี๋ยวดูช่องดาบก่อนนี่ฮะดาบอาคาตานะแล้วก็นี่คือดาบของอายูจินะครับไอยูตะนะครับเอ้ยมันชื่ออะไรนะเออนะฮะ มาดาบของยูตะนะโอเคอยู่ไหนวะนี่ฮะ โอเคครับก็ท่าแรกเลยนะฮะก็จะเป็นยังไง เป็นการฟันนะครับหูแล้วดูเลือดครับ เย็ดเค แล้วก็ท่าสอง เหมือนใช้ลำโพงครับ อ่าใช้วาจาคำสาปนะครับแล้วก็ท่าสาม ลิกะออกมาครับแล้วก็ยิงบีม นี่ฮะ ยิงบีมแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห เย็ดลู อลังการจัดจัด เปิด นี่คือพลังของลิกะดู combo โคตรโหด ไอ้เหี้ย combo โคตรโหด เย็ดขี้ แล้วก็ต่อไปท่าสุดท้ายเลยไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีท่าอื่นนะครับก็น่าจะมีแค่สาม skill นะครับ ทำไมเวลาเขาฟันไม่เหมือนผมเลยวะอ๋อนี่ฮะท่าแรกครับผม ไปะเดี๋ยวจะพาไปดูหมัดนารูโตะนะผมโอ้ นารูโตะคือไอ้นี่ครับมันคือของสวมใส่นะครับผม เออนะฮะมันเป็นแบบว่าเออคัมภีร์ม้วนนะครับนี่ฮะติดหลัง เหมือนจะบวกเลือดนะบวกเลือดหรืออะไรไม่รู้ครับนะก็นึกว่าจะเป็นอาวุธโจมตีแต่ไม่ใช่นะมันเป็นอาวุธติดหลังแล้วเออโอ้โหอุซบอุซบสองคนเลยนะครับเออนะโอเคก็เกมนี้ก็สนุกดีนะครับก็ลองมาเล่นได้นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าของอะไรต่างๆก็มีเยอะเลยนะฮะเอออ้าวแต่ว่าหมัดโกโจไม่ได้เป็นถาวรนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณอาน้องรถถังมากเลยที่แบบว่าเสกของให้นะครับนะถ้าไม่มีน้องรถถังนี่ก็คงแบบว่าไม่ได้เห็นลิกะแน่ๆวันนี้นะครับเอาละครับก็วันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาละครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า